ผมเพิ่งใส่เช้าเนี่ย
อย่างเรื่องการใส่ปุ๋ยเนาะถ้าต้นถุงมันยังเพิ่งแค่นี้เนาะเราก็จะใส่รอบบริเวณถุงโอเคเลย
นิดเดียวเอง
ช้อนเดียวก็พอครับช้อนกับข้าวช้อนข้าวก็พอละ แต่ถ้าชิดโคนมากอ่ะอย่างเมื่อกี้ถ้าชิดโคนมากปุ๊บปัญหาคือตรงเนี้ยมันมีความเข้มข้นสูง พอแตะปุ๊บตรงเนี้ยมันมีท่อน้ำเลี้ยง มันก็จะพยายามดูดน้ำมันจะดูดน้ำพอดูดน้ำปุ๊บท่อน้ำเลี้ยงไม่ค่อยขึ้นหลายแปลงเลยนะที่อาจารย์เจอคือพอไปเสร็จปุ๊บเอ๊ะทำไมใช้ปุ๋ยเราแล้วมันใบเหลืองหมดเลย พอมันดูดน้ำเลี้ยงปุ๊บน้ำขึ้นไม่ได้อาหารขึ้นไม่ได้ ก็จะทำให้ชุดใบเหลืองใบทิ้ง พวกพืชเถาก็เหมือนกันพวกหมามุ้ยอินเดียพวกถั่วฝักยาวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เจอหลายแปลงโทรมาบ่นอาจารย์เลยอาจารย์ ไอหมามุ้ยอินเดียเขาโลเป็นพันนะ
อ๋อ
อ๋อโลเป็นพันยืนต้นตายหมดเลย
ที่จริง ที่จริงมันไม่เกี่ยวเพราะปุ๋ยเรา
อ่า
มันเกี่ยวที่คนใส่
อ่า ใช่ใช่
เกี่ยวที่คนดูแล
ใช่เธอบอกว่า
เราดูเขาดูแลไม่ถูกวิธีมันก็เลยไม่สวยละ
ใช่ใช่ อ่า
ก็โทรมาหาว่าปุ๋ย <laughs> ใส่ยังไง
อ่าใช่ใช่ อันนี้เรา ก็ผิดเองแหละที่เราไม่ได้ย้ำเขามาหลังจากนั้นเป็นต้นมาอาจารย์ย้ำตลอดเลยอย่าชิดต้นนะอย่าชิดโคนนะ
อันนั้นมันอยู่ที่ลูกน้องเขาว่าเขาจะทำยังไงบางคนก็
อ่า ใช่ ใช่
ทำทำยังไงก็ได้
อืม
ไม่ใช่ของเรา
อ่า อันนี้เราดูแลเนาะเราก็อยากให้มันโตดีอ่ะ
อันนี้เราดูแลให้คุ้มกับเงินเดือนของเขา
เนี่ยใส่พอดีเลยครับเนี่ยใส่พอดีเลยเนี่ยรอบๆกำลังดีเลย
มีเบอร์โทรไหมเผื่อจะส่งอะไรให้
อ่า นี่แจ๋วเลยครับ
เบอร์เหรอ
เบอร์เราอ่ะ
มีเฟซครับ
มีแต่เฟซ ไลน์ไม่มีอ่ะ
ไลน์ไม่มีครับ
นี่ครับ ชุดนี้ก็
ไลน์จะส่งอะไรสะดวกกว่านะ
เราก็จะย้ำเรื่องการใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับเพราะว่า
ได้ครับโทรศัพท์ผมอยู่บนห้อง
ถ้ามีโทรศัพท์ก็ต้องมีไลน์ ง่ายนิดเดียว
เนี่ย อันนี้ก็จะ
อยู่ที่บ้านใช่ไหม
ที่เนี่ยบ้านครับ
อ๋อ อันนี้มีกิ่งกระโดงด้วยนี่กิ่งกระโดงกิ่งข้าง ครับ
เดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้ไม่ได้แหละข้อมูล
อันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ครับยิ่งถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนี่ยิ่งหนักเลยปุ๋ยเคมี
ถ้ามีปัญหาจะโทรคุยกันได้นะ
การดูดมันจะค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นถ้าชิดโคนปุ๊บแล้วมีอาการเหลืองนี่ต้องเช็คโคนก่อนเลย โอเคอันนี้มาดูโดยรวมค่าดินถือว่าใช้ได้อยู่ครับดินไม่เป็นกรดไม่เป็นอะไรแล้วก็แต่ว่าค่าปุ๋ยเดิมมาเกลี้ยงเลย <laughs> ไม่มีปุ๋ยเลย ถ้าวางท่อถูกแต่จะมีเรื่องปลูกลึกเนาะเดี๋ยวลองสังเกตแล้วกันครับเพราะช่วงเดือนแรกเนี่ยมันจะยังไม่ค่อยรู้สึก เพราะช่วงเดือนแรกมันยังกินในถุงเดิมอยู่
อย่างนี้เราดู
แล้วเครื่องวัดอาจารย์อยู่ไหน
มันจะลึกนะเพราะดินมันลงไปแล้วมันก็น่าจะ
เยอะนู่น
อันนั้นเพียงเลยนะ
ใช่ ลองเกลี่ยดูได้ครับ ไม่งั้นก็ต้องให้คุณแกะลองมา เคลียร์ดูแต่ถ้าลึกมากก็ต้องทำร่องออกไปก่อน ถ้าไม่เกตอ่ะ สักเดือนสองจะเริ่มอมเหลืองแล้วครับ ถ้าไม่เกตนะ เนี่ยลึกลึกลึกจริงปกติ
โอ้ลึกมากเลยอ่ะ
คุยต้องเจอแล้วนะ
ปกติคุยนิดนึงก็เจอแล้วเนี่ยลึกมากเลยอ่ะ
โอ้เนี่ยลึกอันนี้เกินนิ้วอีกอ่ะ
เนี่ย
เนี่ยต้องบอกต้องคุยครับต้อง ยังไม่เจอเลยยังไม่เจอถุงดำเขาเนี่ยปกติมันจะแดงๆหรือไม่ก็ดำ โอ้นี่เกินนิ้วฝั่งนี้เกินนิ้วอีก คราวนี้พอเดือนแรกอ่ะไม่เป็นไรเพราะมันยังกินในถุง แต่พอเดือน2เนี่ยไม่เริ่มไม่มีอะไรกินเนี่ยมันจะเริ่มเหลืองแล้ว
เนี่ยขนาดนั้นเลยอะนิ้วเลยอะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ประมาณนิ้วทั้งหมดเลยครับ อย่างดียังเจอคุณแกะมีประสบการณ์ในการดูแลทุเรียนมานะครับก็เดี๋ยวลองคุยเนาะอาจจะต้องมีเกรดแล้วอันไหนลึกมากอาจจะต้องทำร่องน้ำออก
ครับ
แต่บางคนถ้าเขามีแรงงานเขาจะเกรดลงเลย <laughs> เขาจะเกรดรอบๆลงหน่อย เพื่อให้รากมันขึ้นได้ก่อน ยิ่งบางที่เนี่ยทางอีสานเนี่ยเป็นดินเหนียวๆเนี่ยถ้าลึกมากเนี่ยเรียบร้อยเลยครับ หลายๆคนที่ส่งมาปรึกษาเอ๊ะทำไมใบเหลืองเอ๊ะทำไม พอพ้นเดือนปุ๊บเริ่มมีอาการอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้พอดีเลยเนี่ย
อันนั้นพอได้อันนี้พอได้
พอได้เลยเนี่ยพอดีเลย
อย่างเงี้ยโอเค แสดงว่าหลายมือแน่เลย <laughs> หลายมือหลายมือ โอ้ย
เยอะอยู่อะก็มาประมาณ 4-5 คนอ่ะ
ก็อาจารย์ไปบ่อทองนี่เขาเคยชินเนี่ยพวกปลูกมะม่วงปลูกเนี่ยลึกขนาดเนี้ย
อ๋อ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม2 ปียังไม่พ้นนี่เลยครับ แต่โคนใหญ่นะ โคนนี้ปึ๊กเลยแต่2 ปียังไม่พ้นนี่เลย พอไปคุยดูโอ้โหคุยตรงนานกว่าจะหาปากถุงเจอลงไปเกือบคืบ เนี่ยเลยบอกว่าเรื่องการปลูกสำคัญเลยถ้าเราอยากเหนื่อยน้อยหน่อยเราเกตช่วยเขาแล้วก็รากฝอยมันพอเดินได้ช่วงแรกเดี๋ยวมันขึ้นมาเองไม่เป็นไรครับ เราช่วยเขาช่วงแรกนิดหน่อยก่อน
คือเขาต้องการอากาศด้วยไงอากาศเนี่ย มันลึกไปอากาศมัน
เนี่ยครับอันนี้เรื่องการ
แล้วที่มันตายอ่ะ
ใส่ปุ๋ย
มันมีต้นตายด้วยนะ
นี่แสดงว่าลึกหรือเปล่าใช่
เขาน่าจะปลูกลึกอ่ะ
ถ้าลึกแล้วเกินเดือนเนี่ยไม่มีอะไรกินมันจะเริ่มมีปัญหาแล้ว แล้ว ช่วงที่ผ่านมาฝนก็ชุ่มด้วยเนาะ สังเคราะห์แสงก็ไม่ค่อยได้ อะไรก็ไม่ค่อยได้เนี่ยก็จะมีปัญหาแล้ว
ถ้าแดดถึงที่มันก็น่าจะได้นะ
ครับ
เราให้น้ำ
น้ำเป็นไงบ้างครับพี่พีเดินดูแล้ว
โอ้น้ำ